สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสุกี้ตามใจฉันนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะทุกคน แล้วแต่ทุกคนชอบทำยังไงก็ได้ ไปกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่าทานไหมเอ่ย ขอให้ทานให้อร่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ